สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่างมีนาพารีวิวนะคะปัตตาเลี่ยนที่ใช้ดีที่สุด รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น เค เอ็ม นะคะแปดศูนย์สามนะคะเพื่อนๆนะโอ้โหตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะเรามาดูข้างในกันเลยค่ะว่ามีอะไรให้เราบ้างนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวแบบโอ้โหสวยงามมากๆค่ะ มันลองมาตรฐานของเขานะก็จะมีเบอร์หนึ่งถึงสี่ค่ะ มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองและเบอร์สามเบอร์สี่นะคะ แถมมาให้เราเลยค่ะสี่เบอร์นะคะทุกคนน้ำมันหยอดค่ะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีแปรงปัดนะคะทุกคน สายชาร์จนะคะก็จะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้ก็จะบอกแบตดิจิตอลนะคะว่าเราใช้งานไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ การเปิดนะคะเป็นเปิดแบบนี้นะคะ เปิดข้างๆนะคะ ในการดันขึ้นนะคะ ทุกคนนี่นะคะ การปรับค่ะทุกคน การปรับเขาเป็นสีเงินค่ะ ทั้งตัวคือสีเงินหมดๆเลยนะคะ ทุกคนและฟันของเขาด้วยนะทุกคน ฟันของเขาเป็นฟัน standard นะคะ ทุกคนนี้นะคะ การปรับนะคะ ทุกคนมีความพิเศษในการปรับคือมีการล็อกนะคะในตัวเลยนะคะ ในการปรับเนี่ยเราจะปรับถึงระดับไหนก็ล็อกให้เราเลยนะคะ การปรับนะคะปรับอย่างนี้เลยค่ะ มีเสียงนะคะ ทุกคนแก๊กแก๊กนะคะ ปรับได้สุดนะคะ และก็ขึ้นได้สุดนะคะ ทุกคนนี้นะคะ และรอบการใช้งานของเขานะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย รอบค่ะ และแบตเขานะอยู่ที่ สาม ชั่วโมงไปเลยนะคะ ทุกคนการใช้งานของเขานะ สาม ชั่วโมงค่ะทุกคน และตัวคล้องนะคะเป็นตัวคล้องนะคะ โลหะค่ะ ไม่หักง่ายแน่นอนนะคะ ในการคล้องเนี่ยดีมากๆนะคะตัวนี้ก็จะมีตัวกันลื่นให้เราด้วยนะคะทุกคน ตัวนี้ก็สามารถที่จะขึ้นทรงนะคะ เก็บทรงนะคะ เปิดทรงนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยค่ะ และถ้าใครนะคะที่เป็นช่างใหม่นะคะ ที่จะเอาไปเรียนเอาไปฝึกเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปเรียนเอาไปฝึกเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ และถ้าใครนะคะที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่จะตัดเองนะคะ หรือตัดให้สามีที่บ้านหรือลูกที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะตัดได้เลยนะคะ และถ้าใครนะคะที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะคะ อยากได้ปัตตาเลี่ยนดีๆสักตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะขึ้นทรงนะคะ เก็บทรงได้เลยนะคะ ตัดทรงนักเรียนทรงทหารนะคะ ลองทรงนะคะ สามารถตัดได้หมดเลยค่ะทุกคน ตัดได้ทั้งเด็กนะคะ ผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ เรามาฟังเสียงกันเลยนะคะ ว่าตัวนี้นะคะมีความเสียงดังหรือเปล่านะคะ โหเสียงแรงอึดมากๆค่ะ เวลาตัดผมหนานี่คือกินดีมากนะคะ ทุกคนขึ้นทรงดีมากนะคะ และถ้าใครนะคะสนใจตัวนี้นะคะ เคเหมยนะคะแปดศูนย์สามนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ใต้ลิงก์ที่มีนาทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับรีวิว KemeiKM นะคะแปดศูนย์สาม ตัวนี้นะคะ ทุกคน ใครชอบก็สามารถที่จะแอดไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย